สวัสดีครับพบกับช่องโมซาทอยแอนด์โมเดลวันนี้เราจะมาต่อกันพานอีกแล้วนะครับซึ่งกันพานที่เราจะมาต่อกันนี่นะครับนั่นก็คือ SD g u n กัน w o ้ l d นะครับผมนั่นก็คือตัวที่มีชื่อว่าริปโปชินันจูนะครับกับม้าของเขานั่นเองซึ่งกล่องตัวนี้นะครับเป็นตัวที่8แล้วนะครับที่เราจะลงที่เป็น SD g u n กันดนะครับ ซึ่งหน้าของเขาเนี่ยครับจะมีสองแบบนะครับเป็นแบบนี้กับแบบที่มีตาแบบแบบสำหรับ SD นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรมั่งเอาละครับเรามาดูในกล่องเลยดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะครับท่าน,นก็มีผ้าสีแดงโอ้อะอนนี้ก่อนเลยคุ้นเคย สติกเกอร์นะครับโอ้เยอะดีจังซึ่งจะมีในส่วนของม้าด้วยนะครับเนี่ยผมกลมสีม่วงๆอันนี้ส่วนของตัวของเขาดูข้างในเลยโอ้มีชิ้นส่วนหลุดด้วยครับมีมีชิ้นส่วนหลุดด้วยโอเคนะครับสีแดงเดี๋ยววางก่อนก่อนนี้มันจะหลุดเยอะกว่าน,นี้ มีส่วนหลุดอีกแล้วอันนี้อยู่ไหนเนี่ยโอเคพาสีแดงนะครับแล้วก็ส่วนของพาสีเทาที่ SD ทุกตัวต้องมีนะฮะแล้วก็ส่วนของสีดำนะครับผม จะเป็นสีทองนะครับ ข้าพวนส่วนของผ้าใสสีม่วงแล้วก็ผ้าชิ้นสุดท้ายนะครับสีแดงโอ้ตัวเขาส่วนใหญ่เป็นสีแดงแดงนั้นนี่ยก็นี่ครับคู่ม,มือในการต่อนี่คือตัวของเขา กีมาร์ะมอไซกีมอไซนี่นะครับอุปกรณในการต่อนะครับก็จะมีส่วนหัวส่วนแขนสองข้างแล้วก็ลำตัวขาสองข้างแล้วก็ส่วนตรงเอวนะฮะโอ,โอ้มีตรงนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวประกอบตัวต่อไปเขาสามารถมารวมร่างกันได้นะครับ เราก็จะกลายเป็นล่างล่างใหม่โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าน,นะครับ hold me close till I get We're chasing leading us It'll Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't. เอาละครับเราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับสําหรับลิโป้นะครับชินันจูนะครับกับม้านะครับสําหรับตัวนี้นะครับเขาจะมีลูกเล่นเกี่ยวกับตรงส่วนหัวด้วยนะครับเขาจะเปลี่ยนกับม้าได้เดี๋ยวเขาต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงอย่างแรกต้องถอดอันนี้ก่อนมงมงเขาเรียกมงโอเคถอดมาวางไว้ระวังหักด้วยนะครับ ใส่ไปแน่นเลยเดี๋ยวนะขอถอดขอถอดเข่ากันเดี๋ยวกลัวกลัวมันหักโอเคครับค่อยๆดึงนะเดี๋ยวมันจะหักหักแล้วโหงามไส้เลยคนระับบอกเลย <laughs> หักรวงานเข้าแน่แล้วก็ถอดข้างหลังคนระับ ถอดกระโปรงหลังแน่นค่อนข้างแน่นนะฮะข้อต่ออะไรเงี้ยโอ้ยโอเคก็ใส่หัวกลับไปเหมือนเดิมโอเคอันนี้นะครับใส่ตรงนี้ อีกข้างหนึ่งโอ้โอ้ผมว่าผมใส่ผิดเด็ดนะ เดีย๋ยวผ,ผมกลัวหักผมกลัวหักมากเลยอ่าแล้วก็กระโปรงมาติดตรงนี้นะฮะเนี่ยนะหมุนก่อนนี่กระโปรงหลังคนระับติดงนี้นี้ ตัวมานั่งนะฮะเอารูสี่เหลี่ยมข้างหลังโอ้ ลืมไปอันนี้มันขยับได้ขยับได้นิดนึงเพราะว่าตัวของเขาค่อนข้างที่ใหญ่ๆสำหรับค่อนข้างที่จะดูอ้วนๆหนะ่อยดูเททะาเนาะการนั่งของเขาเดีย๋ยวผมขอทอดทอดให้หมดก่อนจะใส่ใหม่ มันจะต้องงอตัวอีกนิดหน่อยลองไลยนี่ได้ละใส่เข้าไปแล้วก็นี้เดี๋ยวโอยากจังเอามือเป็นแบบนี้ก่อนแล้วนอน ใส่เข้าไปก่อนผมว่ามันน่าจะใส่ยากพอสมควรการเปลี่ยนเสียงผมจะง่วงหน่อยครับผมต่อเด็ดละ <c oughs> โอเคโอ้หลุด <c oughs> โทษนะครับ Okay. เรากลองไปเออทำไมตรงนี้มันชอบหลุดนะโอ okay. เคหมือนจะได้อันนี้จะต้องไปติดหลัง แย่ yeah. ในที่สุดแล้วก็อันนี้มาติดกับตรงนี้นะฮะอย่ายอกอันนี้ก่อนอย่ามันจะหลุดหลุดอีกโอ้โว Okay. อ่ะได้ละอืมข้อต่ออะไรค่อนข้างที่จะแน่นนะไม่ค่อยอยากขยับเลยมันขยับแล้วก็อีกชิ้นนึงก็หลุด ส่วนนี้มันเปราะบางมามันต้องใส่ให้แน่นๆแล้วคผมกลัวหักจังเลยอีกข้างหนึ่งไม่หลุดนะอีกข้างหนึ่งหลุดบ่อยจังการนี้ใส่ข้างหลังนะอย่างที่ว่าเคได้แล้วเอาละครับก็เสร็จแล้วครับ สำหรับตัวริปโป้ชินันโจนะฮะเอาละครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมนะฮะให้กดไลค์ให้ผมหน่อยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ